หามใจพังพังมาถึงกันตัง ดังที่ตั้งใจ สิ่งที่หวังตั้งใจไว้ คือหลวงพ่อใหญ่ ด้วยใจศรัทธา วัดกันตังใต้ คือจุดหมายที่ดันด้นมา
เจริญพร ท่านทั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาพิทยาปัญญาวชิโร เจ้าวาดวัดกันตังใต้ ซึ่งวัดกันตังใต้ของเราเนี่ย ตั้งอยู่ที่ ตำบลกันตังใต้อำเภอกันตังจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นวัดที่ เรียกว่าเป็นวัดที่ตั้งใหม่ เมื่อปี พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา ซึ่งแต่ก่อนที่จะได้เป็นวัดก็เป็นที่พักสงฆ์ มาก่อนแล้วนะมี ญาติโยมชาวบ้าน ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษชาวตำบลกันตังใต้ ได้ร่วมกันสร้างเป็นที่พำนักที่พักสงฆ์ ขึ้นมาหลายปีแต่ก็ไม่สามารถทราบพ.ศ. ที่ริเริ่มสร้างวัดกันตังใต้แห่งนี้ได้ที่พักสงฆ์ที่พำนักสงฆ์แห่งนี้ เป็นที่รวม ความศรัทธาของชาวตำบลกันตังใต้ชาวอำเภอกันตัง โดยมี สิ่งสำคัญสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ชาวบ้านนั่นก็คือองค์พระพุทธรูป ดังปรากฏนามว่าหลวงพ่อใหญ่ ที่ชาวบ้านหรือว่าคณะศรัทธาเนี่ยได้กล่าวขาน ว่าองค์หลวงพ่อใหญ่องค์นี้นะ เป็นฝีมือของบรรพชนหรือว่าบรรพบุรุษของเรา ได้ร่วมกันสร้างกับมือ ซึ่งดังปรากฏนะรูป พุทธลักษณะเนี่ยเป็นองค์ใหญ่เป็นศิลปะของชาวบ้านที่ได้ร่วมมือกันสร้างร่วมมือกันทำ เป็นที่เคารพศรัทธา ของผู้คนทั้งหลายได้มากราบไหว้บูชาเรียกว่าเป็นที่ริเริ่มต้น ของที่พำนักพักสงฆ์ของกันตังใต้แห่งนี้ นะต่อมาก็ได้มีการริเริ่มขยายพัฒนา สร้างอุโบสถขึ้นมา ในปีพุทธศักราช 2561 ที่ผ่านมา ซึ่ง นำ ริเริ่มนะเป็นประธานริเริ่มในการสร้างก็คือท่านหนังอาจารย์ณรงค์จันทร์พุ่ม ศิลปินแห่งชาติ หรือที่ญาติโยมหรือว่า ชาวใต้ของเราเรียกว่าหนังณรงค์ตะลุงบัณฑิต นะเป็นบุคคลที่ได้ริเริ่ม ในการสร้างอุโบสถ จนแล้วจนเล่าจนมาปีพ.ศ. 2565 นะได้มีคณะศรัทธา คุณวิรัตรัตนวิการ เป็นผู้ที่มาสานต่อเรียกว่ามาสานต่ออุโบสถให้มันสำเร็จเสร็จสิ้น นะอุโบสถหลังนี้จึงเป็นอุโบสถ แรกของวัดกันตังใต้ของเรา ซึ่งมีองค์ เรียกว่าพระประธานในอุโบสถเรียกว่าสมเด็จองค์ปฐม ซึ่งองค์นี้พระพุทธรูปองค์นี้ก็เป็น ฝีมือ ฝีไม้ลายมือของชาวบ้านชาวอำเภอกันตังก็ดี ชาวตำบลกันตังใต้ก็ดีที่ได้ร่วมกันสร้าง พระพุทธรูปองค์นี้เรียกว่าเป็นฝีมือของชาวบ้านอีกเช่นเดียวกัน และมีศาสนสถานที่สำคัญอีก หลังหนึ่งก็คือวิหารหลวงพ่อพระเจ้าองค์ดำซึ่งเป็น วิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นองค์สีดำและสิ่งสำคัญในพระวิหาร หลวงพ่อพุทธเจ้าองค์ดำก็มีพระเกจิเถราจารย์ ที่ประชาชนชาวไทยเคารพนับถือถึง3องค์ด้วยกัน องค์แรกก็คือหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ องค์ที่สองสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และองค์สุดท้ายก็คือหลวงปู่ทวดซึ่งเป็นพระเถราจารย์เกจิอาจารย์ที่ ท่านทั้งหลายหรือว่าประชาชนชาวไทยทั้งหลายเคารพนับถือ และนี่ก็เป็น สิ่งสำคัญ เป็นประวัติส่วนหนึ่งของวัดกันตังใต้ของเราที่ได้ ให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบถึงเรื่องราวความเป็นมาต่างๆ
ผมวิรัต รัตนวิการ ผมเป็นเด็กกันตังใต้ เกิดที่กันตังใต้ แล้วก็ที่วัดกันตังใต้แห่งนี้เนี่ยผมมาปู่ย่าตายายผมก็อยู่ที่นี่ เสียชีวิตแล้วก็ บรรพบุรุษผมก็อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้น ผมก็รู้จักวัดนี้ตั้งแต่เป็นสำนักสงฆ์นานมาแล้วตั้งแต่ผมเด็กๆก็มาเชงเม้งก็มาที่นี่ และทุกปีจนกระทั่งพ่อแม่ผมเสียเตี่ยแม่ผมเสียผมก็มาสร้างวิหาร ไว้ที่อยู่หลังโบสถ์นี้ สร้างวิหารไว้แล้วก็ทุกปีผมก็มาเชงเม้ง เสร็จแล้วก็หลังจากเชงเม้งแล้วสร้างวิหารเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาแล้วก็ โบสถ์หลังนี้มาเริ่มสร้างทีหลัง ก็มาเห็นโบสถ์หลังนี้สร้างขึ้นเนี่ย ก็ตอนแรกก็สร้างเห็นก็มีช่างทำงานอยู่พอหลายปีต่อมาเนี่ยก็มาแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นช่างทำงาน ปรากฏว่าผมก็ถามพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์ก็บอกว่าไม่มีตอนนี้ก็พยายามหาเงินเงินหมด สร้างต่อไปไม่ได้ ผมก็เลยถามพระอาจารย์ว่าถ้าอย่างนั้น ทั้งหมดเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวผมรับผิดชอบ รับงานทั้งหมดเอง ก็จะสร้างโบสถ์หลังนี้จบเองเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนมีนาผมมาเชียงเม้งเดือนมีนาปีที่แล้วปี 2566 รับปากกับพระอาจารย์แล้วผมก็ส่งช่างมา จากจังหวัดสระบุรี เดือนเมษาหลังสงกรานต์ช่างก็มาจากจังหวัดสระบุรี ก็มาเริ่มงานสร้างอุโบสถหลังนี้ จนถึงวันนี้ ใช้เวลาประมาณ10 เดือน 11 เดือน อุโบสถหลังนี้ก็แล้วเสร็จ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โดยได้รับความร่วมมือจาก ช่างที่เราไว้ใจแล้วก็ เพื่อนลูกสาวผม ก็เป็นคนเขียนแบบเป็นคนเขียนรายละเอียด ในเรื่องของความสวยงามโบสถ์หลังนี้จะเป็นหน้าบันก็ตามหรือจะเป็นซุ้มประตูซุ้มหน้าต่างหรือการออกแบบประตูโบสถ์ประตูหน้าต่างหรือการให้สีทั้งหมดโบสถ์หลังอุโบสถหลังนี้ เขาก็เป็นคนออกแบบให้หมดแล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่คิดค่าใช้จ่ายก็ทำให้ทั้งหมดด้วยใจศรัทธาเพราะฉะนั้นอุโบสถหลังนี้ใช้เวลาผมรับงานต่อจากอาจารย์ณรงค์จันทร์พุ่มมาก็ใช้เวลาประมาณ10 เดือน 10 เดือนกว่าไม่ถึง11 เดือนอุโบสถหลังนี้ก็แล้วเสร็จ แล้วผมก็ดีใจที่อุโบสถหลังนี้แล้วเสร็จ เพราะผมคิดว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ในชีวิตผมเนี่ยผมก็เคย เป็นเด็กที่ไม่มีตังค์มาก่อนพ่อแม่ก็ยากจนมาก่อน แต่ว่าพอไปทำงานแล้วเราก็ ทำงานแล้วก็ มีเงินมีอะไรต่ออะไรขึ้นมาได้สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นพอสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้แล้วเนี่ย เราก็อยากจะทำอะไรให้บ้านเกิดเรา สร้างทำอะไรให้บ้านเกิดเราทำอะไรให้มันดู มีประโยชน์กับส่วนรวม ผมก็คิดว่าถ้าผมเอาเงิน8 ล้าน 9 ล้านหรือเกือบ10 ล้านเนี่ยไปซื้อซุปเปอร์คาร์มาขับคันหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้ความสุขแต่ผมและก็ครอบครัวผม แล้วก็ความสุขนั้นก็อยู่ไม่กี่ปี 4-5 ปีรถก็เก่า เสร็จแล้วสุดท้ายแล้วก็หมด แต่ว่าผมเอา 8-9 ล้านถึง10 ล้านเนี่ยมาสร้างอุโบสถหลังนี้ต่อจนเสร็จเนี่ยอุโบสถหลังนี้ก็อยู่ไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็สิ่งที่ดีใจก็คือชาวบ้านมีความดีใจชาวบ้านมีความสุขที่เห็นอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นมาสำเร็จ และนี่คือเป็นความสุขของผม
หามใจพังพังมาถึงกันตังดังที่ตั้งใจสิ่งที่หวังตั้งใจไว้ คือหลวงพ่อใหญ่ด้วยใจศรัทธา วัดกันตังใต้คือจุดหมายที่ดันดนมา หาบความหวังที่ยังค้างคามาขอเมตตาหลวงพ่อช่วยที หลวงพ่อองค์ดำลูกนี้มีกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ็บป่วยไข้ไม่บรรเทาโรคร้ายเป็นเงาติดตามราวี ไปต่อบ่ได้ปัญหามากมายรายได้ไม่ดีค้าขายขาดทุนเงินหมุนไม่มีขอบารมีหลวงพ่อคุ้มใจ เห็นโบสถ์สีขาวสวยราววิมานนางฟ้าได้มาเห็นเป็นบุญตา เหมือนเทวดาลงมาสร้างไว้ ศิลปินแห่งชาติอาจารย์ณรงค์จันทร์พุ่มตั้งใจ หวังตั้งจิตคิดสร้างโบสถ์ใหม่โรคร้ายรุมใจค้างไว้นานปี พระมหาพิทยาหาคนศรัทธาสืบสานงานต่อด้วยบารมีของหลวงพ่อดลใจคนขอสานต่องานนี้ชื่อคุณวิรัตรัตนวิกรานท่านเป็นคนดีสารงานเสร็จดุจเพชรมณีโบสถ์งามหลังนี้สวยงามจับตา เห็นโบสถ์สีขาวสวยราววิมานนางฟ้าได มาเห็นเป็นบุญตา เหมือนเทวดาลงมาสร้างไว้ ได้คุณวิรัตรัตนวิกรานสืบสานต่อไป สารงานเสร็จดังที่ตั้งใจ งานสร้างโบสถ์ใหม่ที่ค้างนานมา ถ้ามีปัญหาไรคนพึ่งพามากันตั้งใต้ กราบหลวงพ่อท่านคล้ายให้ชีวิตได้สมปรารถนา กราบหลวงพ่อขาวหลวงพ่อองค์ดำบนบานบูชา กราบหลวงปู่ทวดปู่โตรักษาขอให้ท่านมา วัดกันตั้งใต้ ขอเชิญท่านมาวัดกันตั้งใต้